ขาโอ้หัวไอ้นั่นกว่า
วันนี้นะคะ Ford Ranger พี่ๆขามาเปลี่ยนล้อพร้อมยางเป็น Ford Ranger Wildtrak ตัวใหม่ล่าสุดนี่มาดูความชัดตุ่มเส้นสีหน้ายางคุณเต้ซูมดูให้ลูกค้าดูหน่อย เราถอดกันก่อนส่งมอบรถเท่านั้นเลยนะคะ ถอดก่อนใช้งานจริงลงถนนจริงลูกค้าค่ะชุดนี้นะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่ 25,000 นะคะ ถึง 21,500 จะมีปี 24 กับปี 25 นะคะ ใครสนใจเอาล้อเก่ามา turn หักรบคือคุ้มมากๆนี่ดู รถสวยมากนะคะพอใส่แล้วแบบเข้ากันอย่างลงตัวเลยนะคะ ตัวนี้ขอบ 18 ก็จะมาพร้อมยางกู๊ดเยียนะคะ 255 65 R18 ใครสนใจอยู่ต่างจังหวัดจัดส่งได้ไม่สะดวกมาที่หน้าร้านแบบนี้รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ หรือใครสะดวกมาก็มาเลือกเทียบได้เลย เพราะว่าล้อของรถยนต์ Ford เนี่ยเรามีให้เลือกครบทุกตัวเลยลูกค้าค่ะ มีตั้งแต่ Ford Ranger Everest แล้วก็ Ford Raptor นะคะ มาเลือกได้เลย หรือจะเป็นยางอย่างเดียวก็มีหลากหลายแบรนด์ชั้นนำสนใจโทรได้เลย 0971986900 ไมล์ยางป้ายแดงลำลูกกาคลอง 6 สวัสดีค่ะ
ตกลงเก้าอี้ยี่ห้ออะไร